กราบสวัสดีมิตรรักผู้ใช้กล้องวงจรปิดทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับท็อปจาก Tiandy ประเทศไทย วันนี้ท็อปจะมาแนะนำนะครับ วิธีในการ login หากคุณลืมรหัสผ่านนะครับผม โดยที่คุณกด forget password ครับผม จากนั้นนะครับให้กรอกเบอร์มือถือนะครับ หรือว่าอีเมลที่มีการลงทะเบียนไว้นะครับผม ในกรณีของผมเป็นเบอร์มือถือนะครับ หลังจากที่เรากรอกเบอร์มือถือไปแล้วกด get code ครับ หลังจากกด get code นะครับ ให้รอสักครู่ จากนั้นจะมีตัว OTP ส่งเข้ามาที่มือถือเรานะครับผม จากนั้นสามารถเลือกรหัสผ่านตัวใหม่ที่เราจะตั้งได้เลยนะครับผม หลังจากที่กรอกรหัสเสร็จแล้วกด password resetting ครับ จากนั้น password จะถูก reset แล้วให้เรากด login again แล้วก็ให้ใส่รหัสที่เราตั้งไว้ได้เลยนะครับผม กดติ๊กถูกว่าอ่าน terms agreement เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกด login หลังจากที่กด login แล้วคุณจะกลับเข้ามาที่ ID ของคุณได้เลยนะครับผม